ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หลังบ้านกับชาไทยบาร์เบอร์นะครับ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
นี่ครับตัดผมครับ
เหรอ โอ้โห ไปเรียนตัดผมมาจากไหน
โอ้ไม่ยากครับตัดแบบนี้
เหรอ ของพี่อุ๊บต้องเบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์ครับเดี๋ยวเริ่มตัดเลย
แล้ว มันยากไหมไอ้หน่วย ทรงอะไรมันยากไหมเบอร์เนี้ยเบอร์ศูนย์ยากไหม
ไม่ยากครับ
เหรอ
นี่ตัดแป๊บเดียวอะ
รับตัดทั่วราชอาณาจักรไหม ถ้าสมมุติแบบ
ไปได้ครับ
คิดยังไงเนี่ย แพงไหม
โอ้โหค่าน้ำมัน
<laughs> เหรออ้าว
ค่าได้ค่าน้ำมันไปเลยครับ
ได้ดาราตัดนะครับ เดี๋ยวฝากละครก่อนนะครับศึกสองนาคราชฉายวันที่1 ตุลานะครับครูชาไทยก็ยังเป็นพระเอกนะครับ แล้วบทเป็นเจ้าชายเทพนาคาและเร็วๆนี้นะฮะจะมีละครตอนนี้เมื่อคืน คุยกับพี่ฟิลกิติศักดิ์ผู้กำกับสาบซ่อนรัก และก็แค้นทางช่อง3พี่ฟิลสนใจมาก ก็คุยประวัติชาไทยตั้งแต่เจอกันที่แรกตั้งแต่7 ปีที่แล้ว พี่ฟิลบอกว่าเอามาเล่นวันสองวัน7-8 ตอนไม่ได้แล้วอย่างนี้ ด้วยความดี ความกตัญญูดูแลพี่อุ๊บดีจะส่งผลให้ชาไทยประสบความสำเร็จพี่ฟิล say yes แล้ว เดี๋ยวพี่ฟิลจะนัดไปที่กองช่อง3ในเร็วนี้นะครับ พร้อมกับ ของช่องดาราวิดีโอนะครับ คุณพินิจนะฮะคุณพินิจก็บอกว่าเป็นยังไงเด็กคนนี้ดูแลพี่อุ๊บดีไหมบอกดีครับ เอาเลยจัดให้จัดหนักจัดเต็ม กับบทร้ายเต็มที่เลย เล่นบทร้ายเป็นไง
ได้ผมชอบ
ไม่ซีเรียส
รู้สึกว่าท้าทายใช้พลังเยอะ
จาก เคยเป็นพระเอกแล้วมาเป็นตัวร้ายรู้สึกไงบ้างตรงนี้
ไม่รู้สึกผมว่านักแสดงทำได้ทุกอย่างถ้าเป็นนักแสดง
เนาะเป็นนักแสดงนะ
ไม่เลือกงาน
ครับ ตรงนี้เราอย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเราก็ทำได้ การเป็นนักแสดงการแสดงคือศิลปะอย่างหนึ่งใช่ไหมมันต้องเล่นได้ทุกบทคนที่จะเป็นนักแสดง
ใช่
เราอาจจะไม่ใช่คำว่าดารา ไม่จำเป็นต้องเป็นพระเอกนางเอก เรามีบทที่แสดงให้ได้เต็มที่มันก็มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องเราก็สามารถเล่นได้ใช่ไหมอยากเล่นบทร้ายและบทอะไรครับ
มีบทเกย์ไหม
ฮะ
บทเกย์ไหม
บทอะไรนะ
บทเกย์
เกย์ก็ไม่ยากนะบางทีเล่นด้วยสายตามันจะมีเกซา
ผมเคยเล่นดู
อ๋อชาไทยเล่นได้คือบางทีมันเล่นแบบเกย์ไม่แสดงออกใช่ไหมเพราะว่าชาไทยอาจจะมีประสบการณ์แบบคุกคีทำงานกับพวกนี้ เพราะว่าพวกเพศที่สามหรือพวกพี่อุ๊บอะเก่ง
เข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นคนที่ครูชาไทยเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้เร็ว และปีนี้เก่งมากสุดยอดครูอุ๊บต้องชื่นชมเลยว่า ไม่ห่วงแล้ว acting ทั้งบทบู๊บทชีวิตสามารถร้องไห้ได้ <laughs> นะครับ ก็บทบู๊ไม่มีปัญหาใช่ไหมนะเพราะว่าพี่บอกเขาไปแล้ว
ไม่มี
ตอนนี้ก็ดูแลเรื่องหุ่นนะฮะดูแลเรื่องหุ่นของครูชาไทยนะครับ
เดี๋ยวต้องมัน
มันจะยาวแล้วเดี๋ยวเราปิดก่อนได้ไหมนะครับ
ครับ
ก็คลิปนี้ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวจะลงช่อง YouTube ช่อง TikTok ชาไทยบาร์เบอร์ติดต่อได้ที่ไหนครับ ช่องไหนครับ
ก็
ช่องไหนครับ
มาเลยครับต้องพี่อุ๊บก็ได้ครับ
นี่แล้ว นอกจากตัดให้พี่แล้วตัดให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมให้แม่
ตัดให้แม่ครับแม่ที่เป็นมะเร็งครับ
แล้วจะตัดให้เพิ่มอีกนานไหมเนี่ย
ก็ตัดเรื่อยๆครับ
ตัดเรื่อยๆเป็นยังไงตัดเรื่อยๆหมายความว่าไงฮะ
ก็
จนหมดอายุขัยเหรอเหรอ
ได้แล้วมันไม่ได้ตัดยาก
ตัดง่ายนะหัวเล็กๆเนาะไม่
นี่จะเสร็จแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
เหรอโอ้โหพี่ประหยัดเงินเป็นหลายตังค์เลยนะเนี่ยได้เงินมาซื้ออาหารน้องหมาน้องแมวก็ต้องขอบคุณครูชาไทยนะฮะก็7-8 ปีที่ทำงานร่วมกันมาก็เห็นในคุณงามความดีครูอุ๊บก็เลยจัดเต็มดันสุดชีวิตเพราะว่ามันมีคนสบประมาทเราใช่ไหมเราก็ต้องทำให้เขาดูว่าเราทำได้ใช่ไหมท้าทายไหมชาไทยท้าทายไหม
ไม่ท้าทายครับผมคิดว่าแบบ
ไม่มันท้าทายตัวเราว่าเราต้องทำให้ดีอะตรงเนี้ยใช่ไหม
ผมคิดว่าผมมีกำลังใจมีกำลังใจมีแรงผลักดันในการทำงาน
เยี่ยมมาก
ถ้าเราไม่มีจุดมุ่งหมาย
หันหน้ากล้องหันหน้ากล้อง มันก็เป็นแรงบันดาลใจอ่ะมัน
ถ้าเราไม่มีจุดมุ่งหมายเราก็จะไม่อยากทำ ไม่ขยันไม่กระตือรือร้น
อุ้ยยาวแล้วปิดแล้วได้แล้วปิดก่อนนะ4 นาทีแล้วปิดก่อนเอาปิดก่อน
ครับสวัสดีครับ ฝากติดต่อ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับขอบคุณ